รู้กันหรือยังครับ ประกันภัยพรบปรับเพิ่มความคุ้มครองจาก 300,000 บาท เป็น 500,000 บาท โดยไม่ปรับค่าเบี้ยประกันภัย ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านเพิ่งรู้ถึงสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 ประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับ หรือพรบมีการปรับเพิ่มความคุ้มครองดังนี้ครับ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนสูงสุด 500,000 บาท ในกรณีเสียชีวิต ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง สูญเสียมือ แขน ขา เท้า ตาบอด 2 อย่าง หรือ 2 ข้างขึ้นไป ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน 300,000 บาท ในกรณีทุพพลภาพถาวร ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน 250,000 บาท ในกรณีหูหนวก เป็นใบ้ สูญเสียความสามารถในการพูด ลิ้นขาด สูญเสียอวัยวะหรือความสามารถสืบพันธุ์ จิตพิการอย่างติดตัว สูญเสียอวัยวะอื่นใดที่ส่งผลให้การใช้ชีวิตผิดปกติ สูญเสียมือ แขน เท้า ขา ตาบอดหนึ่งข้าง ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน 200,000 บาท ในกรณีนิ้วขาดตั้งแต่1ข้อขึ้นไป ค่ารักษาพยาบาลหรือค่าอนามัยตามจริงไม่เกิน 80,000 บาท ค่าชดเชยรายวันสูงสุด 4,000 บาท กรณีเข้ารับการรักษาในฐานะผู้ป่วยในวันละ 200 บาท ไม่เกิน 20 วัน กรณีที่ผู้ขับขี่เป็นฝ่ายต้องรับผิด หรือไม่มีผู้ใดต้องรับผิด จะได้รับเฉพาะค่าเสียหายเบื้องต้น คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคปภ.ภาค สำนักงานคปภ.จังหวัดใกล้บ้าน หรือสายด่วนคปภ. 1186